สวัสดีครับ 1 นาทีจากสิ่งที่จะกระดานพระคัมภีร์จบใน 1 ปีกับจอห์นประจำวันที่ 10 กรกฎาคม พระธรรมกิจการบทที่ 16 ข้อที่ 22 ถึง 40 เปาโลและสีลาสติดคุกเพราะประกาศเรื่องราวของพระองค์ขับผีออกในนามของพระเยซูคริสต์เจ้า ปรากฏว่าคนในเมืองนั้นไม่พึงพอใจ เพราะทำลายรายได้ของเขา เขาติดคุกอยู่ แต่แทนที่เขาจะจมทุกข์แทนที่เขาจะโศกเศร้าอยู่กับตัวเอง เขากลับสรรเสริญและนมัสการพระเจ้า สิ่งที่เขาทำนั้น ตรงข้ามกับสิ่งที่เราเป็น เพราะฉะนั้นขอให้เราสรรเสริญพระเจ้าในทุกกรณี ให้เราจดจ่ออยู่ที่พระเจ้า เพราะพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นแหล่งแห่งความชื่นชมยินดีของเปาโลและสีลาสของคุณและของผม และประตูคุกก็สั่นไหวโซ่ตรวนที่ผูกมัดก็หลุดออก เมื่อเรานมัสการพระเจ้า เสรีภาพที่แท้จริงจะมาถึงชีวิตของเรา ขอให้เราจดจ่อที่พระองค์ เพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าสูงสุด นั่นคือ 1 นาที สวัสดีครับ